แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ เอ้ย รอคอย นี่มีมุก รีวิวค่ายลูกเสือ EP 3 ได้เวลาลงฐานแล้วครับ แต่ละฐานคือสุดจริง และนี่ก็คือฐานของผมครับ ฐานที่ทุกคนอยากเล่นมากที่สุด เด็กๆมาถึงแล้วครับ แล้วก็มาเริ่มที่สุดหล่อของครู นี่อย่างเท่ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชมยังไม่ทันขาดคำเลย เอ้าเพื่อนมาอีก เอ้า ไอ้นี่ก็รีบมาจังเลยเนี่ย คนต่อไปแก้ตัวแล้ว หนูมันยังไม่ถึงไหนเลยลูก รีบลงซะละ เอ้า เด็กๆอยากเล่นน้ำแหละดูออกเลยครับ สุดหล่อของครู สาวๆต้องกรี๊ดเออ ผมแอบทำกับดักเอาไว้ครับ แล้วก็มีคนตกจริงๆด้วย ฐานต่างๆก็สนุกสนานกันไป cover เป็นทาซาน ทาซานอีหยังวะ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ เห็นเด็กๆตกน้ำกันบ่อย เดี๋ยวครูจะทำให้เด็กมันดู อันนี้ก็เป็นคุณครูของเรานะครับ สาธิตให้ดู นี่คุณครูคนแรกก็ผ่านไปได้ คุณครูอีกสองคนต่อมา นี่เอาไหนทำให้เด็กมันดูอ่ะเด็กๆมา เฮ้ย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 นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งคน อ่ะคนต่อมา มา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 ฮึบผ่านฉลุยอย่างนี้ก็รับรางวัลไปเลยครับ เอาเด็กโรงเรียนผมชอบแกล้งเล่นตลกไง แกล้งตก <laughs> เอามาหนูลูก อยากเล่นน้ำกลับไปเล่นที่บ้าน คุณครู Homchuy จะทำให้ดู <laughs> เอาขายหน้าหมดสะใจแหละดูออก เปียกหมดผมไม่เหมาะจริงๆ ออกกับการให้กำลังใจเด็กๆก็พอ คืนนี้รอบกองไฟเดี๋ยวมาต่อนะครับ